โอ้เมืองภูเขียวดินแดนหนึ่งเดียวของไม้ดัดไทย ชื่อเสียงเลื่องลือไกลไกลไม้ดัดไทยหนึ่งในสยาม เป็นภูมิปัญญาสืบต่อกันมาลูกหลานทำตามไปอวดสายตาอยู่ทุกเขตคามตาโกงามประดับเมืองไทยผ้าขีดสิบเอ็ดสีของภูเขียวนี้ช่างงามจับตา ลวดลายของผ้าขาวมาสร้างสรรค์มาไม่เหมือนที่ใด หม่ำแซ่บอีสานต้มข้าวอาหารเลิศรสถูกใจอีกข้าวหลามหวานมันกว่าใครชิมแล้วถูกใจอร่อยจริงนะ น้องผักปังงามยามเช้าเย็นเดินเล่นเพลินใจหลังอาทิตย์ลับผิวไม้ชมแสงไฟสวยงามเด่นตา เพ็ญเดือนสิบสองประดับไฟส่องทั่วท้องธารากระทงน้อยไหว